คำถามที่ 11 ครั้งที่ 77 ตอบปัญหาคุณทราย ถึงข้อที่ 8 ให้ตัดวัฏสงสาร ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ ตัดวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน <coughs> ก็สรุปได้ว่า ถ้าเรา คบอย่างพระพุทธเจ้า อย่างที่พระองค์ท่านตรัสว่า อย่าคบเราอย่างศัตรูเลย แต่เราก็คบ พระพุทธเจ้าอย่างศัตรู <coughs> ก็น่าเห็นใจเพราะเราไม่รู้ เพราะสิ่งที่หาได้ยากมี3ประการ 1พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าหาได้ยากตอนนี้ท่านก็ปรินิพพานไปแล้วเนาะ แต่คำสอนก็มีอยู่ ทีนี้ข้อ2 <coughs> คนผู้ที่นำธรรมะของพระองค์มาเผยแพร่มาให้เรารู้ว่ามันหาได้ยาก ประการที่2อย่างมายกตัวอย่างนะพระถือศีลกี่ข้อ43ข้อเล่ม9พระไตรปิฎกเล่ม9พระคนไหนสอนแบบนี้บ้างบอกแบบนี้บ้าง และประเภทที่3ก็คือว่า คนที่กตัญญูกตเวทีหาได้ยาก หมายความว่าไง หมายความว่าพระเจ้าบอกว่า ถ้าตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะเอาพ่อแม่ไว้ไหล่ซ้ายไหล่ขวาขี้เยี่ยวรถ100 ปี อายุท่านมี100 ปี แบกท่านไว้ทั้ง100 ปีขี้เยี่ยวรถนั้นนะ ให้เป็นพระราชา ให้ครองเมือง ก็ยังไม่ถือว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลย จะต้องให้ท่านรู้สัมปรายลิกตาประโยชน์ประโยชน์ในภพหน้าเบื้องหน้าชาติหน้า คือศรัทธา ศีลจาคะปัญญา คือให้ท่านเข้าถึงโลกหน้า สมมติคนเขาก็มีบุญคุณกับเราทำประโยชน์กับเรา ในปัจจุบัน จะให้ของอะไรมาก็แล้วแต่ มีประโยชน์ในปัจจุบัน เราต้องมีโอกาสบอกเขา สอนเขาได้ไหมสอนได้ก็สอนทำอะไรได้ก็ทำ เพื่อให้เขาไปสู่ในโลกหน้า คือศรัทธา ศรัทธาในศีลสมาธิปัญญา เมื่อก็เลยตั้งศีล เว้นจากสิ่งที่ติดยึดผูกพันสิ่งที่ทำให้ท่านให้เขาทุกข์ แล้วก็จาคะเอาสิ่งติดยึดออกไป ก็จะเกิดปัญญา เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในสิ่งที่เราไปติดนะ มันไม่เที่ยง มันไม่มีตัวตน ตัวตนความไปติดไปยึดนะ <coughs> เมื่อหาได้ยากก็เลยทำให้คบพระพุทธเจ้าอย่างศัตรู โดยไม่รู้ตัว คือท่านสอนท่านบอกอะไรก็ไม่ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นอาตมาก็เห็นหลักว่า จะต้องให้คบสัตบุรุษก่อนไง ต้องคบสัตบุรุษให้ได้ก่อน นะว่าเป็นยังไง เราถึงจะละกามได้ <coughs> ทีนี้พอเรามีทำให้เราเนี่ยพอเราไม่ได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษทำให้เล่ม20ข้อ118หน้า361ศีลวิบัติ จิตก็เลยวิบัติทิฏฐิก็วิบัติ ศีลก็คืออะไร ไม่รู้ว่าพระต้องถือศีลกี่ข้อ ก็เลยวิบัติ ใช่ไหม พระก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยเยอะแยะเห็นไหมล่ะ เพราะศีลวิบัติ อย่างข้อแรกเลยครับ ทั้งวินัยและศีลก็ห้ามพระรับเงินรับทอง ซื้อขาย แต่ทุกวันนี้มีพระองค์ไหนไม่รับเงินรับทอง นะ เนี่ยศีลก็เลยวิบัติ เพราะศีลวิบัติจิตก็เลยวิบัติ จิตวิบัติยังไง <coughs> จิตวิบัติก็คือเกิดอภิชฌาวิสมะโลภะ เพ่งเล็งกล้าแล้วโมภไปสมใจตน อยากจะได้เงินมากๆอยากจะมีสาวใช่ไหม ถ้าไม่สมใจเขานอกใจก็เกิดพยาบาท ก็เลยเป็นมิจฉาทิฏฐิโมหะไป จิตวิบัติ ก็เลยทำให้ทิฏฐิวิบัติทิฏฐิวิบัติคือมิจฉาทิฏฐิ เต็มรูป เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เกิดวิปลาส วิปลาสสี่ พระไตรปิฎกที่31ข้อ236หน้า399 เพราะเกิดสัญญาวิปลาสกำหนดหมายว่า ศีล ไม่ต้อง43ข้อ จิตก็เลยวิปลาสคาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง นะทิฏฐิก็เลยวิปลาสก็เลยแปรปรวนไป ให้เห็นสภาพของความไม่เที่ยงว่าเที่ยง ไอ้เราอยากได้เงินมามากๆเนี่ยไม่เที่ยงหรอก เห็นไหมเอาไว้ไม่ได้หรอก โกงเขาสักวันเขาก็รู้ <coughs> เห็นความสภาพที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นสภาพที่เป็นทุกข์ว่าสุข เราไปโกงไป <coughs> หลอกล่อไป โกงเงินวัดเนี่ยมันทุกข์นะแต่เขาเห็นเป็นสุขมันได้มาไง เพราะเกิดอภิชฌาจิตวิปลาสไหม เกิดอวิชชาวิสมะโลภะเพ่งเล็งกล้าและมั่วไปสนใจตน สามสภาพที่ <coughs> ไม่ใช่อัตตาของเราที่จะไปยึดแล้วก็ไปยึดมัน เนี่ย ข้อสี่ เห็นสภาพที่ไม่ดีไม่งามว่าดีงาม นี่แหละดีงามแล้ว ก็เลยตกอบายทุกขติวินิบาตนรกเห็นเลยเห็นไหม เห็นกันปัจจุบันเลย เพราะไม่คบพระพุทธเจ้าอย่างมิตรไงคบอย่างศัตรู เพราะหาได้ยากคนที่นำคำสอนพระองค์มาบอกมาสอนหาได้ยาก แล้วก็ <coughs> เราก็เลย ไม่รู้จะหาใครอาตมาก็เลยบอกให้แล้วสัตบุรุษเป็นยังไง เปิดอยู่สองรอบมั้งใช่ไหม ไปฟังดู หลักการที่จะละตัณหาเพราะตัณหาเนี่ยเป็นตัวพาเกิด เป็นเปรตนรกอสุรกายเห็นไหม เพราะตัณหาทีเดียว เจ้าคณะภาค เป็นยังไง โอ้ยเยอะแยะไปดูเอาเองแล้วกัน นะ เพราะไม่รู้จักสัตบุรุษและไม่คบท่านไปคบท่านนะ ท่านจะทำให้ได้วิชาและวิมุตติ <coughs> สอง ศึกษาให้มีสัมมาทิฏฐิ ไม่กี่ข้อเธอไปฟังศึกษาเอาเทศไปแล้วอัดไปแล้ว ข้อสาม เธอต้องเป็นมนุษย์ชมพูทวีป มนุษย์มีสี่ประเภท มนุษย์ที่นึกถึงแต่อดีต อัปปลโคยานทวีป อนาคต นึกถึงที่เรื่องอนาคต กับมนุษย์ที่นึกถึงอดีตที่ผ่านมา บรรลุธรรมไม่ได้ ไปนั่งหลับตาบรรลุธรรมไม่ได้ไง เพราะหลับตาเป็นเรื่องอนาคตกับอดีต ความรู้อะไรที่ลึกๆของเรานั่นเอง แล้วก็คิดเอามันไม่ใช่ปัจจุบัน ชมพูทวีปคือมนุษย์ปัจจุบัน ถึงจะพาพ้นทุกข์ จะพาพ้นทุกข์หนึ่งก็ต้องเป็นมนุษย์ชมพูทวีปสติมันโต ไม่มีทุกข์แล้วเพราะละอกุศลได้ นะอปริฆาโหหนึ่งอะมะโมไม่ทุกข์แล้ว สองอปริฆาโห ไม่ฉวยอะไรไปอีกแล้วไม่หวงแหน ไม่ถูกโลภครอบงำ นะ มีแต่ให้ช่วยผู้อื่นล่ำไป นิยตายุโกจบสิ้นเข้าหาความเที่ยงแท้ นี่คืออุตรกุรุทวีปซึ่งจะปฏิบัติเข้าหาความหลุดพ้นอันอุตรกุรุทวีปได้ มนุษย์ชมพูทวีปหนึ่งสติมันโต แยกจิตตัวเองออกบอกจิตตัวเองได้ <coughs> มีอะไรเสพเพลิดเพลินอะไรอยู่ติดยึดอะไรอยู่หลงผูกพันอะไรอยู่ในสติต้องรู้ สองสุรภาโวคือ สุระแปลว่าแข็งแรงภาวะภาโวคือภาวะ เราต้องมีสภาวะแข็งแรง <coughs> สุระแปลว่าแข็งสภาวะแข็งแรงทั้งกายและใจ นะอิทธมีอิทธพรหมจริยาวาโส คือรู้รูปนาม <coughs> อิทธพรหมจริยาวาโสคือรู้รูปรู้นามเรา เพราะเราปฏิบัติที่รูปนาม นามห้ารูป28นี่แหละปฏิบัติตรงนี้แหละ ในไหน ในกายยาวาหนาคืบกว้างศอกความสัญญาและใจนี่แหละ ปฏิบัติตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้รูปนาม ไม่มีกายยาวาหนาคืบกว้างศอกพร้อมสัญญาใจ ในรูปนามนามห้ารูป28เนี่ย ไม่ใช่อิทธพรหมจริยาวาโส เธอต้องศึกษารูป ไม่เธอฆ่ามารไม่ตายหรอก <coughs> คือหนึ่ง จะต้องรู้กายในกาย เวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ก็คือสติปัฏฐานสี่ นะ สติปัฏฐานสี่อันที่สองคือ ต้องรู้ว่าอะไรควรเว้น อะไรที่เราควรกระทำสองสามอะไรที่ควรกำจัดออกไป สี่อะไรที่ไม่ควรหลงลืม ต่อไปก็ เราต้องปฏิบัติจนให้เพียบพร้อมให้มีสติ อะไรเว้นอะไรกำจัดออกไป ไม่ควรหลงลืม นะควรกระทำ ปฏิบัติให้เคลือบเข้าคล่อง ชำนาญไม่หวั่นไหว จนจิตเราปกติสงบระงับ นะ มีธรรมของสัพพุรุษแล้วก็มีอนุสติ10 อนุสติ10ระลึกถึง พระพุทธธรรมพระสงฆ์ พุทธคืออะไรรู้ พระธรรมคือหลักธรรมพระสงฆ์คือเราปฏิบัติให้เป็นพระสงฆ์เอง สี่โดยมีศีล ทานจาคะออกไป องค์คุณที่เป็นเทวดาก็คือจนะ15นั่นแหละ สายธรรม7นี่แหละ มีสติ รู้ตัว ระลึกถึงความที่เราจะต้องตายอยู่เสมอ พิจารณากายไม่งาม ทำพิสงบระงับ ก็คือนิพพานหลุดพ้น คือสรุปจนะ15วิชา8นั่นแหละ เนี่ยเป็นชมพูทวีป นะ เมื่อเราเป็นชมพูทวีปนี่แล้วเราก็จะต้องรู้ระดับของความไอ้การที่เราจะกำจัด ตัณหานี่นะ อาตมาบอกถ้าปล่อยมันไว้เนี่ย ต้นไม้เนี่ยถ้าต้นเล็กๆถอนแล้วจะง่าย ถ้าปล่อยให้มันใหญ่โตแล้วมันจะยาก นะ เพราะงั้นให้รู้สายเปรตมันจะเกิด สายเปรตคือสายที่อยากฮะ เขาก็แปลว่าปากเท่าลูกเข็ม ท้องเท่า ภูเขาสูงเท่าต้นตาล มือเท่าใบลาน ยกตัวอย่างตัวตนบุคคลเราเขาให้เราได้รู้แต่ความจริงเข้าหาจิตเจตสิกของเรา จิตอาการจิตของเรา ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ คนสัตว์สิ่งของไม่ใช่ เป็นเรื่องของจิตเจตสิก จะรู้ได้ก็ด้วยตาทิพย์กับตาปัญญาอุปาทายรูป ไม่ได้รู้ด้วยมังสาจักษุ <coughs> เปิด ไอ้เปรตเนี่ย <coughs> เขาก็ยกตัวอย่างเหมือน เปรตที่มีรูป สูง เท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็ม ท้องเท่าภูเขา มือเท่าใบลาน เป็นตัวตนบุคคลเราเขา เป็นดินน้ำลมไฟไม่ใช่ ศาสนาพูดเป็นเรื่องของจิตเจตสิกรูปนิพพาน จิตรู้จิตเราเจตสิกอาการของจิตเรา จนเห็นเป็นรูป เป็นรูประดับรูป <coughs> ดับด้วยเหตุสี่เมื่อกี้ คราวนั้นบอกไปแล้ว <coughs> ทีนี้เราจะรู้ก็รู้ด้วยตาทิพย์กับตาปัญญา มังสาจักษุ เห็นไม่ได้ ทีนี้เรามาดูสายเปรต สายอยากนั่นแหละ ถ้าดูที่ชาร์ตให้เห็นนะ สายเปรต สายอยากนะ สายอภิชาวิสมาโลภะเพ่งเล็งกล้าละโมบไปสมใจตน แล้วเราก็ไปผูกพันติดยึดหวงแหนดูดโลภนั่นแหละ เราจะต้องรู้อารมณ์เรา อารมณ์เรา จิตไปเสวยอารมณ์กำหนัดดินดีอะไรนั่นนะ เราเริ่มแล้ว นะ ข้อสองฉันทะ ฉันทะก็คือกำหนัด ความมุ่งหมายความปรารถนา รัตถะความดอกข้อสามรัตถะความพอใจ ข้อสี่อารามดีใจ ห้าปิตะชื่นชม ถ้าเรามีอารมณ์ไอ้ตรงนี้อยู่เนี่ยนะ ให้เราดึงกลับ เมื่อก่อนเห็นเด็กดีก็ชื่นชมเขานะต้องดึงกลับ เด็กดีก็ดีนะเขาก็จะไปได้ดีก็ไปอ่านไว้จบ6ปโมทะคือบันเทิง นะ บันเทิง อร่อย โอชะนะ บันเทิง7นันทิขิปทาคือไปเพลิดเพลิน5เปมะ <coughs> เปมะคือรัก เปมะนี่ความรักนี่มีไปรักมีในตัว21ข้อ200หน้า314รักเพราะอะไรรักเพราะรักมันเกิดรักเพราะรัก2รักเพราะชัง ชังแล้วทำไมเรารักได้ เราชังในกอ ไอ้ในขอก็ไปชัง เราเลยรักในขอด้วย เพราะในขอเพื่อนเรา เพราะเราชังในกอในขอก็ชังในกอ ในขอกับเราก็เลย รักในขอ ความรักเกิดเพราะความชัง นี่ความชังเกิดเพราะความรักเป็นไง คือ ความชังเกิดเพราะความรัก เรารักในกอ ไอ้ขอมันก็รักในกออีกเราก็ชังมึงมาแย่งกูนี่หว่า ก็เลยชังมัน ความรักเกิดเพราะความชัง ก็เดียวกัน เราชังในกอ ไอ้ขอก็ชังในกออีก เราก็เลย รัก นะ นี่ข้อ8แต่เพมะนี่รักในเชิงผูกพัน เชิงกามปฏิพัทธ์ชอบใจรัก ข้อ9นี่กามราคะก็เกิดกำหนัดใคร่อยาก เกิดมาความยินดี10เกิดอภิชฌาวิมาโลภะใคร่อยากให้ได้สมใจ11พิปาสะ กระหายโหยหา12ปริลาหะ เร่าร้อนดิ้นรน เพื่อให้ได้สมใจอยาก ก็เกิด13ตัณหา อยากโลภเต็มอาการทะยานอยาก ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นมารวบรวมไว้หมดมันอยู่ในสายเดียวกัน ให้เธอรู้ตัวพอเธอรู้ตัวแล้วก็พยายามเอาออกให้ได้ ถ้ามันมีนิดอ่อนแผ่วแรกโผล่เนี่ย ขณะใดอยู่ในสภาวะใด ที่เราไม่เห็นดีเห็นที่เราเห็นดีเห็นงามด้วย เราอยู่ในสภาวะใด ในขณะใด ที่เราเห็นดีเห็นงามด้วย ขณะนั้นล่ะ ตัณหาราคะเนี่ย มันจะเริ่มก่อตัวแล้ว มันจะก่อตัวเป็นตัณหาแล้ว ให้เราดึงกลับ เพราะมันจะผูกจิตเรา ผูกจิตเราให้คอยตามให้ไป แล้วทีนี้ก็ เหมือนปลามา กินเบ็ดแล้ว เพราะเราเห็นดีด้วย เห็นดีด้วยมันก็ดึงจิตเราไปนึกถึงดิ เราเปิดวิดีโอไปเปิดมือถือเอ๊ะเห็นดีด้วยเดี๋ยวเราดูต่อ <laughs> พอดูต่อเป็นละครเป็นอะไรกันเหมือนกันนะ เออดี เออดีดีดูต่อ ดูไปเรื่อยจนจบอะ ให้เราดูจนจบยังไง ดูจนมีลูกดูจนแก่ดูจนตาย ดูจนเขาทิ้งเราอะ เราก็ไปดิ้นรนอีกเอ๊ะทำไมทิ้งเราทำไมนอกใจเรา เห็นไหม เพราะเราไปเจอในสภาวะที่น่ายินดี โอ้คนนี้เขาดีนะเขาซื้อของมาให้เราเขาพูดเพราะนะเอาใจเราทุกอย่างนะดึงจิตเราไปแล้ว มันดึงจิตเราไปแล้ว นึกเวลาฟังธรรมที่เอาสภาพความเป็นจริงที่เธอพบเห็น มาประกอบเธอจะเห็นชัดขึ้น พอปางกินเบ็ดพานก็พาเราไปตามปัจก็ดึงไปเราก็ต้องตามไปถ้าเราไม่ดึงไปปากเราก็ฉีกใช่ไหมเรา มันก็ดึงเราไป เอาเดี๋ยวมีลูกอีก ลูกก็ดึงเราอีกเอามีหลานอีก เอารักหลานอีก เกี่ยวไป ปากฉีกอะ โอ้ อาตมานะนึกถึงตอนเป็นเด็กอะ <coughs> นั่นมาตกเบ็ด พอมันกินเสร็จมันกลืนเข้าไปเลย ตัวเล็กนะมันกลืนเข้าไปในท้องมัน จะช่วยมันยังไง พยายามมันช่วยไม่ได้เลยเพราะมันอยู่ในท้องอ่ะ มันตายลูกเดียว เมื่อเธอกินเบ็ดเธอจะทุกข์ปางตาย แบบนี้แหละ แล้วอีกกี่ชาติ พูดไปยายมี ขนาดบำเพ็ญบารมีเป็นพระสมณโคดมแล้วนะ ยังถูกพิมพาดึงยังมีเมียซะเลย ไม่ง่าย เพราะเพศตรงข้ามเขามีอะไรดีของเขาแหละ ที่จะดึงเธอไปได้หมดแหละ เธอก็ไปติดยึดเธอก็แงกเลย เห็นทุกข์เป็นสุขเธอก็วิปลาส เห็นไม่ดีว่าดี เห็นว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยง เห็นว่าไม่ควรไปยึดว่าไปก็ไปยึด เนี่ยวิปลาสมา พอทิฏฐิวิปลาสจิตวิปลาส สัญญาวิปลาส นี่แหละ วันนี้ก็พอสมควรอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ